สวัสดีเ,เพื่อนๆทุกคนเนาะวิโอนี่าจะมาแนะนําวิธีการออมเงินด้วยการออมคําหรือว่าซื้อคําสะสมผ่านแอป ec pro ของทางหันคำวิธีอันนี้นเพื่อท่านผู้ชมทา่านใดที่อยากจะออมหรือว่าอยากจะเลือกออมเงินด้วยวิธีการนี้เนาะก็ศึกษาข้อมูลให้มันมละเอียดให้มันดีก่อนเนาะด้วยตัวเองก่อนเนาะหรือว่าไปสอบถามทางหันคำก็โดยตรงเนาะก็คือหันคำผู้บรนะิเนาะอันนี้เขาบรไ,ด,ไ,ด,ได้มาโปรโมทให้เขาเนาะต้องบอกก่อนว่าเขามาแนะนําผู้ใชนะ้เนาะเขาจะบรได้มาชวนเสือท่านผู้ชมมาลงแล้วก็ชวนคนที่จะลอง อาใส่หรือว่าจะลองออมอาวิธีวิธีนี่ก็ต้องศึกษาความเสี่ยงด้วยตัวเองเนาะแล้วก็หาความเสี่ยงให้มันได้เนาะเพราะว่าทุกการลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงนะฉะนั้นเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เขาก็จะเริ่มมาลองด้วยการออมแบบนี้เพราะว่าเขาก็เก็บเงินบ่ค่อยได้เขาก็จะลองวิธีนี้เนาะเพื่อมันมีคำออมนะเขาจากจาก,จากบาทสองบาทเนาะโอเคอาวิธีการง่ายๆเนาะโหลดแอปนี้มาก,ก่อนพันแอปสโต e หรือว่าเพจสโต้เนาะอันนี้เขาจะบอกมาสอนอย่างอางื่นเนาะมาในนี่ก็ อ่าไพ่ที่ยังบระธนมีบัญชีก็คลิกอ่าสมัครผู้ใช้หรือว่าลงทะเบียนผู้ใช้ในร่มนี้เนาะลงขั้นละเอียดให้ตามขั้นตอนของเขาทุกอย่างนอกจากลงเลยแล้วของเขาสำเร็จแล้วเนาะแต่เขาจะเบลอไว้บางส่วนนะแล้วก็มาคลิกเขาจะล็อกอินเลยเนาะเขาตั้งสแกนใบหน้าหลังจากเขาล็อกอินมาหนาหนาแอป,ปนี้ของเขานี่เนาะเขาก็าออมไปแล้วทวั้งหมดเนาะที่จริงเขาออมมาน่าจะเดือนกว่าแล้วนะตั้งแต่เดือนยังฮันรึงเลยหลัจะเดือนแปดเนะาะใ่ช่วงนี้รครับไม่ค่อยได้ออมเพราะว่าเขามีเงิน มีเบียกต้องใส่เงินเนาก็เลยบอกเขาเดี๋ยวอ,อมมันก็เขาออมได้แต่หกล้านก็สองอาทิตย์ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาออมเขาจะมาออมสี่ล้านกลับไปมันครบสิบล้านเนาะทำแบบวิธีการเนาะสมัครมานละเอียดทีทัวร์แล้วมาอ่านรายละเอียดในนี่เนาะว่าคำมันจะมีการขึ้นการลงแล้วกะ็ในมือนี่มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะตัดสินใจมาลองอมอมเบิกเนาะก็คือคำปกติมันขึ้นมาในสองสองล้านเนาะคืนขึนแล้วก็ลงวบแล้วมันวูบในนี่แล้วกัน อ่าบอลนี้มันก็เสถียรในขั้นของมันจากมาลงเลยแล้วมันก็จะเสถียรในช่วงของมันลงอ่าตามเฮาคาดเนาะแต่เฮากับบกเก่งเรื่องนี้เนาะแต่ว่าเฮาคาดว่าเฮาเคยสังเกตมันหลังจากมันลงลงลงแล้วมันก็แลมันก็จะคืนอีกอันนี้เนาะแต่ส่วนตัวเฮาเนี่ยเฮาบริคิดวางเอากําไรแต่อย่างใดเนาะแต่ถ้าว่ามันได้ก็ดีเนาะแต่ว่าเฮ้าใส่ถ้าเฮาออมเนี่ยเฮาออมเผื่อว่าเฮาเก็บเงินไปอยู่เนาะถ้าว่ามีเงินในบัญชีเฮามักจะใส่นู่นใส่นี่เนาะแต่ถ้าว่าเฮาออมเผื่อเผื่อให้มันเป็นเงินเก็บของเฮ้ตตลอดแ่่วาเเเเเเเาาาาจะะะบบ่่ถอนนนนนพรวปป็็็งิก หมายถึงมันเป็นเงินออมบางอย่างเนาะออมในนามคำเนาะโอเคเขาชวนยละเรียนอื่นประวัติมาเบิงในรูุนี้เนาะเขาเคยออมเข้ามาเดี๋ยวบอกลาชุดของเขาออมเนี่ยมันจะมีบอกในนี้เนาะลาชุดห้าแสนก็คือวันที่หกเดือนเก่าเนาะอ่าอันกกาวันที่สิบแล้วก็เกือบเดือนหนึ่งเนาะเขาบริด้ออมเลยเนาะแต่ช่วงนั้นเขาออมตลอดเนาะมือละแสนมือนละช่องแสนแล้วแต่มือละล้านแล้วแต่ช่วงเขามีเงินเนาะเอาเปิดบัญชีในวันที่นี้เนาะบอก วันทีสิบเก้าเดือนสามแต่ว่าเขาบัได้ยืนยันตัวตนบอกผ่านตอนนั้นเขาก็เลยไม่ได้สนใจเขามาเริ่มมาจริงๆจังๆเริ่มมาออมเลยแล้วเริ่มไปสมัครอีกที่หนึ่งก็คือในวันที่สิบสองเดือนแปดเนาะเรือหมอสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเก็ดกันไปมาไล่มาฮอดมือสุดท้ายที่เขาหยุดหยุดออมบอกแม้ว่าอีช่างเราเขามีเงินเขามีอยากต้องใช้เงินเขาก็เลยบัได้ออมนะเพราะว่าเขาจะเอาเงินหอนมามามาเป็นเงินออมเนาะถ้าว่าเขาเอาเงินหอนมาถึงเงินที่เขาต้องใช้มาออมมาก็ เหตุให้เงินออมของเขามันบ่มันโค้งเขาต้องเดินไปถอนออกมันก็เลยบ่มเป็นเงินออมวันนี้เขาจะมาออมกับไปวิธีการออมเนาะต้องจัดสมัครสมัครเลยเนาะก็เลือกไปที่คำสะสมนี่แหละเนาะมันก็จะมีคำว่าซื้อคำสะสมเนาะส่วนคนจะขายเนาะอย่างเช่นเขาจะขายเนี่ยเขามีหกล้านเนาะก็ขายได้เนาะหกล้านถอนคำสะสมหรือว่ากดขายคำสะสมอี่ที่เขาต้องสนใจเขาจะมาซื้อซื้คำสะสมวันนี้มาเกี่ยงกัไปแล้วก็เลือกจํานวนเงินเนาะแล้วเขาจะออมเป็นจํานวนเงินหรือว่าจะออมเป็นจํานวนคำก็ได้แล้วแต่ ไปมีหลายก็ออมได้เนาะไปบ่มีบ่หลายก็ออมออมหน่อยแต่ว่าคันต่ำหนึ่งแสนเนาะเด็กวงเงินคันต่ำหนึ่งแสนนะชวนไปจะออมสองแสนสามแสนเลยว่าชุมชุดฮอตเซอร์หานตัวมือเนาะแต่ว่าเขาบอกแบบปานนั้นเนาะแต่เนี้ยจะมาออมจักสี่ล้านเนาะอันนี้มันบ่มีสี่ล้านนี่แต่สองล้านเลาก็มาพิมมาเอาเป็นจำนวนเอาเนาะอนจำนวนเนาะเพราะว่าเขาจุดประชงก็คือจะออมแบบน่าฮอตสิบสิบล้านเนาะเขามีหกล้านแล้วเนี่ยสี่ล้านเนาะอ่าเราคลิกต่อไปนะ เลือกธานาคารที่เขาจะใส่ในการชำระเนาะถ้ามีสะดวกธานาคารใดเขาก็จะเลือกนะบีเชวันเนาะกี่ชำระที่ตกลงเี่กมันบอกว่าซีล้านบวกหนึ่งพันก็คือค่าบริการเนาะถ้าว่าโอเคแล้วพ่ามียังผิดพลาดแล้วก็ับเบิง้งรายละเอียดมันเนาะใบกลเนาะอะไรละเอียดเขาเขาจะขึ้นมาอาตโวมัติใบกโลัวต่อไปแล้วก็ใส่ ทำความปลอดภัยของเฮาเนาะที่เฮาตั้งอยู่ในบัญชีอันนี้มันเป็นของบัญ,บญชีธนาคารนะเขาจะขาวไปเนาะเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของเงินใส่แล้วก็คลิกมาแล้วก็เลือกอ่าบัญชีที่ต้องการจะชำระอีกทีนะเรามี3ชั่วนะุลเนาะเขาเป็นสก่วขุนกี่ mm. ก็คลิกโอเคแล้วก็คลิกไปอ่าสำเร็จเห็นปะสำเร็จนะสำเร็จแล้วก็จะแคปไปก็แคปไปเลยเนาะสี่ล้านหนึ่งแสนเดี๋ยวจะไปเบิกในบัญชี หลังจากสื้อเล่นเรคลิกออกเนาะหรือว่าจะปัดออกเลยก็ได้เนาะกลับไปเบิ่งในแอปคำของเราย้อนกลับมาเนาะปกติมันจะเด้งออกนะแล้วพันเบลงก็กย้อนกลับมามีชีล้านได้ไหมฮันลืมอธิบายกี่นี่เนาะฮัลืมเนาะลือมอธิบายอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่เทาเติมไปเขาจะหักออกแสนละหรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เทาเติมเข้าไปเขาจะหักอยู่สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วสองจุดสี่สองจุดสามนี่แหละอาจจะบอสสองจุดห้านะตามที่เาไลรเมื่อก่อน แต่ว่าเขาเข้าเลยครับถ้าไลน์ในช็อคจุดหาเปอร์เซ็นตะ์เนาะก็คือเติมเขา1นึ่งแสนก็จะหักออกสองพันหาร้อยเนาะแต่ว่า1ล้านก็จะออกออกหนะ้าพันเนาะประมาณนั้นเนาะ,อะยอดเก่าของเขาเนาะก็คือมี6กล้านหกสิบหกพันสามสิบสองกี่เนะติมใหม่เนาะยอดใหม่ก็คือ4ล้านแต่ว่ามันจะบได้เต็ม4ล้านก็คือเขาหักออก2.4งจ่เปอร์เซ็นต์กลัวเกือบหาเนาะเท่ากับ97,561กีบเนาะยอดที่ได้ยังเหลือก,ก็คือได้แต่3ล้านกับ 9,2439กีบเนาะก็เลยเฮามารวมกันเนาะก็รวมยอดเก่าก็คือ6ล้านกว่ามาบวก3ล้านกว่าเท่ากับ9,968,471กีบเนาะตามนี้เนาะหลังจากกันเฮาเข้าแล้วเนาะเฮาลืมไปเบิ่งอย่างนึงก็คือประวัตินะเฮาเลื่อนลงมาลุกๆนี่เนาะไปเบิ่งประวัติหาเติมหลายสุดมาเข้าแล้วบ่นี่บ่4ล้านเห็นบ่ มันจะบอกรายละเอียดเลยเนาะว่าเขาเติมก็ไปสีล้านจำนวนเงินสีล้านเนาะบวกยอดเก่าถต่ว่าวคำนะ้ำเนาะก็คือนี่างเงี้สองจุดหกเจ็ดหนึ่งสองกลามเนาะหรือว่ายอดเก่าก็คือสี่จุดสองอาคงเหลือก,กับเท่านี้เนาะบอกมักจะมีรายละเอียดบอกเขาเนาะวันที่เดือนปีบอกวันที่สองเดือนสนะิบเนาะเติมก็ไปสนะีล้านเนาะรายละเอียดของเขาเนาะ